มื้อนี้ก็มาอัดเฟืองอีกแล้วพี่น้อง คลิปมื้อนั้นอัดอยู่ท่งนา อีกท่งทางพู้น มื้อนี้มาอัดอีกท่งหนึ่ง นี่ผมพี่น้อง อัดเฟืองไว้ให้งัว อัดตอนนั้นได้ 160 กว่าก้อน บ่พอพี่น้อง อัด 400 กว่าก้อน มันจั่งสิพอ งัวหลายโต มื้อนี้ก็มาอัดอีกแล้ว นี่ผมนะ หามาลุ้นกันว่ามื้อนี้สิได้จักก้อนเนาะบาดนี้ อัดเฟืองไว้ให้งัวพี่น้อง โอ้ มื้อนี้แดดขนาด บ่มีลมเลย อัดเฟืองไว้ให้งัวพี่น้อง แดดขนาดมื้อนี้ โอ้ย บ่หนาวเลย สิได้พอ 200 ก้อนบ่น้ออยู่นี่น้อ หลานมาอัดให้พี่น้อง อัดเฟืองไว้ให้งัว แล่นหลบไปแล้ว ว่ามันสิมาพี้ ไปแล้วพู้น โอ้ย แดดคัก ไปได้หลายก้อนเติบแล้ว มัน 10 กว่าก้อนแล้วบ่ แล่นไปนี่มันบ่ถึง บ่ถึงก็ยังน้อยแล้ว สิได้พอ 200 ก้อนบ่น้อ เบิดไฮ่นี่ แต่ก็ไฮ่ใหญ่เติบอยู่ สิถึงอยู่ดอกมั้ง <laughs> ได้กินยามแล้งยามฝน เอาให้งัว ไปแล้วพู้นพี่น้อง โอ้ย พู้น พู้น พู้น